ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แกะถุง รีวิว กระเป๋าหนัง PU ราคาสุดถูกจาก Lazada นะครับนี่ครับ ผมเพิ่งได้มาวันนี้ เพิ่งมาส่งวันนี้ผมสั่งไปเมื่อวันอาทิตย์ ได้วันพุธ ผมว่าก็ไม่ได้ถือว่าเร็วอะไรมากแต่ก็ไม่ได้ช้าถึงขั้นว่าช้ามากนะครับโอเคเรามาแกะ ในถุงนี้พร้อมกัน ได้มาราคาค่อนข้างจะถูกมากนะครับ ต้องบอกเลยว่าผมได้มาในราคา 55 บาท แล้วก็บวกค่าส่งก็ประมาณ70กว่าบาท75 บาท ค่าส่งอีก20 บาทนะครับ นี่ฮะแกะพร้อมกันเลยนี่ ได้มาเนี่ยมาดูว่าข้างในจะโอเคจริงไหม จะใช้งานได้จริงไหม รายละเอียดก็ นี่ฮะ ผมสั่งมาเป็นสีน้ำตาล นี่น้ำตาลเฉยๆนี่ ทำไมเขาส่งสีน้ำตาลเข้มให้ผมผมว่ามันเป็นน้ำตาลเข้มนะครับเนี่ย จริงผมสั่งสีน้ำตาลนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ น้ำตาลเข้มก็สวยครับเนี่ย ดูดีนะ โอเคในถุงมีอะไรไหม อุ้ยจ้า มีครับมี เป็น กระเป๋าสะพายไหล่ กระเป๋าคาดอกแบบหนังสไตล์เกาหลีมีช่องเสียบสายชาร์จโทรศัพท์โอ้โห มีช่องเสียบสายชาร์จต่อ power bank ในกระเป๋าด้วยนะครับน่าจะประมาณนั้นแหละครับ โอ้ราคานี่ครับราคา55 บาท55 บาทนะครับเนี่ย สีน้ำตาลเขาบอกสีน้ำตาลนะครับ แต่ทำไมเหมือนสีน้ำตาลเข้มเลยเหมือนนี้แต่ว่าน้ำตาลก็น้ำตาลนะครับสวยดี โอเค ก็รายละเอียดก็มีแค่นี้ครับที่แถมมา เดี๋ยวเราก็มาแกะมาดูในถุงกัน ว่าซิปมันจะ เสียหาย มันจะเรียกซิปเสียหายหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะใช้ได้ ใช้ได้ไหมแล้วก็ หนัง เนื้อหนัง หนังของกระเป๋าโอเคไหม ขนาดมันจะโอ้โหกลิ่น นี่นะ กลิ่นแรงมากนะผมบอกเลยว่ากลิ่นแรงมากตอนนี้ สวยไหมครับแหมดูดีนะ จริงก็คงน่าจะเป็นน้ำตาลแหละครับ อาจจะน้ำตาลเข้มหรือว่าน้ำตาล อ่อนๆก็ไม่รู้แต่ สีนี้สวยครับนะซิปสีดำนะ ดูงานครับนี่ยังไม่มีการ รูดซิปนะครับเราต้องมาเลือก รูดเองได้เลย นี่มี นี่ด้วยแกะดูเลยแกะดูเลยนี่ อันนี้ใส่อะไรได้บ้าง ช่อไม่มี นึกว่าจะมีแอบใส่เงินมาให้เราด้วยไม่มีนะครับ สรุปก็คือไม่มี ว่างเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ซิปนะครับ ก็คือเป็นเหมือนแบบว่าเป็นนี่นะที่ล็อกนี้ แล้วก็เป็นช่องตรงนี้ด้วย สามารถใส่ตรงนี้ได้ด้วย อ่ะเรามาดูข้างในอีก ข้างในกระเป๋าชั้นใหญ่เลยนะครับลุ้นนะครับ นี่ นี่ โอ้โห55 บาทนี่ครับ แถมอะไรมาครับรู้ไหมครับ มีสายแถมมาด้วย บอกเลยนี่เป็นหัว USB ระหว่างเสียบ power bank แล้วฝั่งนี้ พ่วงต่อเพื่อต่อกับสายชาร์จของเราเป็น USB ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะเอา power bank มาลองต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ขอดูชั้นอื่นๆของกระเป๋าก่อนว่าโอเคไหม อ่ะชั้นนี้ดูแล้ว ในนี้นะครับ มี ช่องเล็กๆอีกตรงนี้อีกทีหนึ่ง เป็นเหมือนผ้าร่มนะครับร่มบางๆก็ไม่ได้หนาอะไร เฮ้ยจะเขามีรูด้วย เดี๋ยวนะ มีรูทะลุไปตรงนี้ นี่ฮะรู นี่ เวลาเสียบสายชาร์จเราจะไม่ต้อง พกพาเผื่อเราจะ แบตมือถือเราหมด หรือว่า อุปกรณ์ไอทีของเราต่างๆหมด แล้วก็ชาร์จผ่านกระเป๋าโดยไม่ต้อง ยัดไปในกระเป๋า แต่สามารถพ่วงสายชาร์จ แล้วก็ ใช้งานต่อได้เลยนะครับผม โอเคเรามาดูข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็มีซิป ผมรูดไปทางนี้ตามนี้ รูดทางไหนดีวะทางนี้เนี่ยโอเค ตรงนี้ก็มีชั้นอีกชั้นหนึ่งก็ไม่ใหญ่มากก็ โอเค ก็ใส่ของ เล็กๆน้อยๆได้นี่ ฝั่งนี้นี่ก็มีซิปอีก โอเค ก็รูดดูให้หมดเลย นี่ฮะ นี่ครับดู ขนาดของ ชั้นกระเป๋า ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ก็โอเค สามารถใช้งานได้จริงเดี๋ยวรูดซิปไปก่อน รูดให้สุดสิ ซิปใช้งานได้ไหมโอเคนี่สุดนะครับดู รูดปิด รูดปิด รูดปิดนี่ โอเค นี่ แจ่มครับโอ้โหสวยเลย หนังก็ไม่ได้อะไรนะบางๆตามราคาครับราคาแค่55 บาท ถือว่าผมว่าคุ้มนะครับ สายเสยก็ดูดีดูแข็งแรงด้วยดูไม่ได้กองแกงอะไรเลย สายยังถือว่าดีด้วยนะครับเนี่ย การเย็บการอะไรต่างๆนะข้างหลังนี่ โอ้สบาย โอเคแจ่มเลยครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมา ใส่ power bank นะครับ แล้วก็ไว้เชื่อมต่อ กับมือถือนะสมมติว่าใส่ในนี้ ลองดู ก่อนอื่น หาสายก่อนดีกว่า ให้รูดมาก่อน อันนี้เป็น power bank 10,000 มิลลิแอมป์นะครับที่ผมได้แถมมากับโทรศัพท์สมัยตอนที่ซื้อกับโทรศัพท์ เครื่องเก่า เราเอา power bank ใส่ในนี้นะครับแล้วก็ เชื่อมต่อสายนี้ เดี๋ยว ใส่ได้ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ นี่ยัดเข้าได้แล้วก็ได้ประมาณนี้ครับนี่ สาย USB จากนั้น แล้วก็หัว USB ฝั่งนี้ครับ จะไว้ข้างนอกในก็ได้แต่ผมไว้ข้างในตรงซอกเล็กๆนี่ แล้วก็เสียบกับ power bank เราเข้าไป อ๋อ จากนั้นแล้วก็ เดี๋ยว เราสายชาร์จมาก่อน นี่ เราก็สายชาร์จนะครับ ไม่เสียบไว้ตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ก็ สามารถ เสียบใช้ได้เลย เสียบกับสมาร์ทโฟนหรือว่า อะไรอุปกรณ์ไอทีของเราที่ชาร์จแบตผ่านpower bank โดยไม่ต้อง ถอด power bank ออกมา แล้วก็เสียบใช้ สะพายไปด้วยชาร์จไปด้วยได้เลยนะครับเป็นความสะดวกสบายอีกรูปแบบหนึ่ง ลองไปหาซื้อได้ครับทาง Lazada ราคาไม่แพงครับถือว่าถูกและคุ้มมากครับดูจาก คุณภาพสินค้าดูนะครับ หนัง PU ของเขานี่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ดูดีสวยหรูดูดี มีด้วยนะมีเหมือนจะเป็นเหล็กๆจะเป็นยี่ห้อแต่ไม่มียี่ห้อนะครับ ว่างเปล่าครับเป็นยี่ห้อ ว่างเปล่านะครับผม โอเค สวย ใช้ได้เลยแหละครับถือว่าคุ้มเกินราคานะครับ55 บาทแต่ รวมค่าส่งแล้วก็นั่นแหละครับประมาณ75 บาทนะ ได้กระเป๋าดีๆใช้ พกพาไปไหนมาไหนสะดวก เป็นสะพายข้างสะพายอกนะครับได้หมด เอ๊ะ อาจจะมีรอยเย็บนิดๆนิดๆหน่อยๆนะครับก็ตามราคาครับ ปล่อยผ่านได้ก็โอเคครับนี่ราคานี้ คุ้มครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ